ที่นี่จะไม่ใช้เคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
ใช้สารที่ทำมาจากอินทรีย์ ทุกชนิด
อืม
นายโกวิท สุทธิพงษ์วิจิตรผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล2สาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ครับผม นี่เป็นโครงการไร่นาสวนผสมตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ครับซึ่งเป็นการเกษตรแบบอินทรีย์
ค่ะ
โดยไม่ใช้เคมีใดๆทั้งสิ้น คือบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์ซึ่งทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับพืช ซึ่งทำมาจากอินทรีย์
ค่ะ
ไม่เป็นเคมีจะทำให้พืชเนี่ยของเราเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ดูมะนาวของเรานะครับ
<laughs> นี่
มะนาวลูกของเราใหญ่ไม่มีเมล็ดนะครับ หอม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันธัญพรแดงรอดวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดพิจิตรนะคะอำเภอตะพานหินนะคะที่นี่เป็น โครงการนะคะไร่นาสวนผสมของโรงเรียนเทศบาล2สาธิตมหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะคะวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรามาเป็นครั้งที่2แล้วนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะมีท่านผอ.โกวิทนะคะดูแลโครงการอยู่นะคะแล้วก็เป็นโครงการที่ต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าเป็นการส่งเสริมให้กับนักเรียนนะคะเรามองเห็นข้างๆนี่นะคะจะมีนักเรียนน้องๆเนี่ยทำแปลงเกษตรอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ท่านผอ.กันค่ะว่าที่นี่เนี่ยเขาทำอะไรและมีโครงการดีๆอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวไปพบกับผอ.เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนุชครับ
ผอ. แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผม นายโกวิท สุทธิพงษ์วิจิตรผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล2สาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ครับผม
ค่ะท่านผอ.คะที่นี่ข้างหลังที่ทำกันอยู่เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะโครงการอะไรคะ
นี่เป็นโครงการไร่นาสวนผสมตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ครับซึ่งเป็นการเกษตรแบบอินทรีย์
ค่ะ
โดยไม่ใช้เคมีใดๆทั้งสิ้น เป็นการฝึกทักษะชีวิต นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ปลูกพืช หลากหลายนะครับ ไม่ใช่พืชเชิงเดี่ยวมีทั้งข้าว มีทั้งพืชผักสวนครัว พืชผักผลไม้ ไม้ยืนต้น ไม้เศรษฐกิจต่างๆ พืชผักผลไม้การเลี้ยงปลานะฮะการเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ครบวงจรนะครับ
โอ้โหนะคะนี่คือโครงการนะคะที่นี่ต้องบอกนะคะว่าเป็นโรงเรียนมัธยมนะคะที่มีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอะไรนะคะ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่6ครับ
มีแล้วก็สอนนะคะอาจารย์นี่สอนเด็กๆเนี่ยทำโครงการอย่างนี้มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ10ปีตั้งแต่ผมได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเมื่อปีพ.ศ.
2551 นะครับ เริ่มมาจริงจัง หลังจากรับนโยบายจาก ผู้บริหารรุ่นก่อนๆ แต่มาถึงรุ่นผมเนี่ยก็มาประสบความสำเร็จแบบยั่งยืน คือสามารถที่จะ มีพืชหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลานะครับ ใครไปใครมามาชมเป็นศูนย์เรียนรู้ได้ตลอดครับผม
ที่นี่นอกจากจะเป็นศูนย์ ให้เด็กน้องๆมาฝึกทำโครงการปลูกผัก แล้วก็ปลูกพืชได้หลายอย่างผสมผสานแล้วเนี่ยยังมีที่อื่นเข้ามาดูได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ความประสงค์ของเราก็คือชุมชนนะครับ ทั้ง 16 ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองตะพานหินเนี่ยได้มีส่วนร่วม ในการทำกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี นอกเหนือจากนั้นยังมีหน่วยงานต่างๆนะครับ
อืม
ที่ได้ทราบข่าวว่าโรงเรียนเรา มีการทำโครงการไร่นาสวนผสมก็เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนเช่น บริษัทแคท เทเลคอมนะครับ
อืม
ซึ่งจะมา ช่วยสนับสนุนในเรื่องของเกษตร smart farmer โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ๆ มาทำการ ทำประวัติการเพาะปลูกตั้งแต่ต้น
อืม
การผลิตจนถึงกระบวนการ จำหน่ายสินค้านะครับ ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ สินค้าทางด้านการเกษตรได้เป็นอย่างดีครับ
ผอคะแล้วเนี่ยที่เรามายืนอยู่ในเนี้ยก็คือ ผักอันนี้คือฟักทอง
ครับ
ฟักทองอะไรคะ
ฟักทองพันธุ์ของญี่ปุ่น
ฟักทองของญี่ปุ่นนะคะ
ครับ แต่เดี๋ยวนี้มาเป็นของเมืองไทยแล้ว
เป็นของเมืองไทยเมืองไทยจะยึดแล้วนะคะ
ครับผม
มองเห็นแล้วดกมากนะคะเยอะมากเลยนะคะนอกจากจะมีฟักทองแล้วเนี่ยในพื้นที่โครงการนี้ยังมีอะไรอีกนะคะ
มีน้ำเต้ามีข่า
น้ำ
มีพริก มีไผ่ มีมะม่วง มีทุเรียน มะปราง มีกล้วย ข้าวโพดก็ทำนะฮะ
ค่ะ
มีพืชผักแทบทุกอย่างที่รับประทานได้ในโรงเรียนที่ปลูกครับ
อ๋อค่ะ แล้วมีตลอดด้วย
มีตลอดครับจะหมุนเวียนกันตลอดสำหรับ
อ๋อ
ที่นี่นะครับ
ค่ะนี่แหละค่ะที่นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้จริงๆนะคะเพราะว่าท่านผอเนี่ยมีอะไรก็ปลูกหมดนะคะแล้วคราวนี้เนี่ยที่นี่เน้นการดูแลรักษาแบบไหนคะ
คือการดูแลรักษาเนี่ย หนึ่งเราใช้ นักเรียน
ค่ะ
ให้มาเรียนรู้ที่นี่นะครับ
อืม
คือเรียนรู้เหมือนบ้าน
ค่ะ
ให้เขามาทดลองปลูก เมื่อได้ผลผลิตแล้วก็ให้เขานำกลับไปบ้าน นะครับ เป็นที่ภาคภูมิใจของเขาว่าสิ่งที่เขาปลูกมาเนี่ยสามารถที่จะเอาไปช่วยลดรายจ่ายของ ครอบครัวได้ และนอกจากเหนือยัง สนับสนุนนะครับ ส่งเสริมอาหารกลางวันในโรงเรียนถึงแม้จะเป็นโรงเรียนมัธยมซึ่งไม่ได้เลี้ยงอาหารกลางวันก็ตามที แต่เราก็นำผลผลิตเนี้ยนำไปแจกจ่ายให้กับนักเรียนกลับไปปรุงอาหารที่บ้าน
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นอาหารปลอดภัยที่นี่จะไม่ใช้เคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้สารที่ทำมาจากอินทรีย์ ทุกชนิด
อืม
นะครับ แล้วก็สิ่งต่างๆที่ ร่วมมือร่วมใจกันมาก็คือหลักๆก็คือนักเรียน
อืม
นะครับแล้วก็มีคนงานอยู่2คนแล้วมีคุณครู
ค่ะ ค่ะ
อยู่1ท่านที่คอยดูแลตรงนี้ซึ่ง
ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่เราทำโครงการนี้ก็มี ประชาชนนะครับให้ความสนใจ นะครับซึ่ง ก็ได้มาติดตามสังเกตดูงานเรียนรู้ที่โครงการไร่นาสวนผสมจนสถานที่แห่งนี้ได้รับการ จัดตั้งเป็น ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอตะพานหินส่วนหนึ่งก็ได้จากการสนับสนุนจากภาคเอกชนหลายๆที่อย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างเช่นบริษัทแคท
ค่ะ ค่ะ
อีก บริษัทหนึ่งที่จะละเลยไม่ได้ก็คือบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์
ค่ะ
นะครับซึ่งทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับพืช ซึ่งทำมาจากอินทรีย์
ค่ะ
นะครับไม่เป็นเคมีซึ่งทำให้เราสามารถที่จะทำให้พืชเนี่ยของเราเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น
อืม
นะครับนอกจากที่เราจะใช้ปุ๋ย หมักทางธรรมชาติแล้วเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของนุชฟอร์ไลฟ์นี้เสริมเข้าไปทำให้ พืชผักต่างๆทุกชนิดในไร่นาสวนผสมของเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับดูมะนาวของเรานะครับ
ถือกันอยู่นานละ <laughs> นี่
<laughs> มะนาวลูกของเราใหญ่ไม่มีเมล็ดนะครับหอม นะ
อันนี้ผัก
ชื่อว่าพันทูลเกล้าซึ่งสมเด็จพระเทพ
อืม
พระกนิษฐาธิราชเจ้าได้ทรงพระราชทานให้นะครับโรงเรียนก็ได้นำมาขยายพันธุ์ที่แปลงปลูก และได้ทำการตอนกิ่งแจกจ่ายให้กับนักเรียนไปเพาะปลูกที่บ้านนะครับซึ่งก็จะเป็นการลดรายจ่าย
อืม
และบ้านใดปลูกเยอะก็จะเหลือจากการบริโภคก็สามารถนำไปจำหน่ายได้มะนาวพันธุ์นี้ของเราเนี่ยออกทั้งปีครับไม่ต้องบังคับนะขอมีน้ำอย่างเดียวพอ
มะนาว อืม โอ้โห
แล้วก็เสริมด้วยผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์ก็จะลูกใหญ่ขนาดนี้แหละครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาพูดคุยนะคะกับผู้ที่ดูแลนะคะเป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กๆนะคะแล้วก็ดูแลพืชไร่นาสวนผสมของโครงการโรงเรียนเทศบาล2สาธิตมหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะคะสวัสดีครับพี่จ้อน
สวัสดีครับ
ชื่อพี่จ้อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราจำกันได้เนาะ
ได้ครับ
ร้อนไหมขยับไป <laughs> ค่ะพี่จ้อนนี่ถือผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์เลยนะคะเพราะว่าที่นี่จริงๆแล้วพี่จ้อนมีหน้าที่ทำอะไรคะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ <laughs> ครับ โอ้ผมดูแลในส่วนนี้ทุกอย่างครับ
ค่ะ
ดูแลเด็กด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
สอนเด็กทำด้วย
ค่ะ
เวลาพ่นนุชฟอร์ไลฟ์นี่ผมจะพ่นเอง
อ๋อนี่เลยนะคะวิธีใช้นะคะแล้วที่นี่เนี่ยปลูกหลายๆพืชพี่จ้อนก็มีงานในนี้ทุกวันเลย
ครับ ครับดูแลอยู่ในนี้นอนเฝ้าอยู่ในนี้เลย
ดู นอนเฝ้า <laughs> ค่ะแล้วพี่จ้อนจริงๆแล้วเนี่ยประทับใจในผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์ยังไงคะ
<laughs> ก็คือนุชฟอร์ไลฟ์นี่จะไอสูตรหนึ่งนี่คือเราจะใช้เริ่มต้นปลูกใหม่ๆ
ค่ะ อืม
เร่งรากก่อน
ค่ะ
พอโตมาแล้วก็ จะใช้ไอ้พวกนี้ผสมต่อ
ค่ะ
สูตรเนี่ยไอ้ที่ว่า
เคียร่าเดิม
เชื้อ รา
ค่ะ
เพราะว่าได้อายุปุ๊บจะถึงนี่สูตรสอง
สูตรสอง
ใส่3ตัวเลยทีนี้
ผสมเลย
ผสมเลยครับ
โอ้โหนี่ใช้จริงนะคะ และอัตราการใช้ล่ะคะ
ก็5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ตอนน้ำ20 ลิตรประหยัดไหม
ครับ ประหยัดครับ
ประหยัดมากนะคะ แล้วใช้กับไม่ใช้มันแตกต่างยังไงคะ
แตกต่างถ้าไม่ใช้น้ำแมงจะกินเยอะแล้วก็ผักไม่ค่อยเจริญ ไม่ค่อยโต
ไม่ค่อยโต
ครับ
ค่ะ แล้ว
และเชื้อไอ้พวกเชื้อราแบบเชื้อราใบเป็นจุดดำจุดด่างนี่มันจะกินพอใช้ตัวนี้ไปแล้วไม่ค่อยมี
ไม่มีเลยอันนี้
ครับมีเหมือนกันแต่มีน้อย
มีน้อย
ครับ
และที่สำคัญก็คือมันปลอดภัย
ปลอดภัย
ค่ะ
ตรงนี้ก็ใช้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
ฉีดใช้สูตรไหนฉีดบ้างเอ่ย
อันนี้ไม่ได้ฉีดครับเอาละลายน้ำใส่ถังสีเรา20 ลิตรนั่นน่ะ ราดไปกลางกอเลยครับเดี๋ยวเขาจะไหลดูดซึมกินเขาเอง
อืม
ใช้สูตรไหนก็สูตรไหนอ่ะ
สูตรหนึ่งก็สูตรสองครับ
ตรงนี้นี่เป็นสวนอะไรพี่จอน
ส่วนมะม่วงครับ
สวนมะม่วงนะคะ
ครับ
ที่นี่ก็ดูแล
ก็ดูแลเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราด้วย
ใช่ครับพอใกล้เวลาจะออกช่อดีเราก็จะพ่นเนี่ยนุชฟอร์ไลฟ์ก่อน
ค่ะ
แล้วก็พ่นตั้งแต่บนยันล่างเลยตั้งแต่กก
ตั้งแต่ล่างยันบนแต่กกขึ้นไปเลยนะคะแล้วอย่างช่วงนี้ใบอ่อนๆช่วงนี้นี่พ่นสูตรไหนคะ
ครับ ครับ อ๋อช่วงใบอ่อนนี้ อันนี้นี่สูตรหนึ่งก่อนครับ
สูตรหนึ่งก่อน
ครับ
ค่ะ
เก็บผลิตใบ
ค่ะ ผลิตใบ
อันนี้จะผลิตผลที่หลัง
ผลิตผลที่หลัง <laughs> ค่ะแต่ที่สำคัญใช้มากี่ปีแล้วคะ
โอ้ใช้มานานมากเลยเนี่ย
5 ปีนะคะ
ตั้งแต่รุ่นนั้นน่ะนะ
ค่ะ
ที่มาสนับสนุนปีแรกเลยนะ
ค่ะ ก็ใช้มาตลอด
ใช้มาตลอดเลยครับ
ท่านผู้ชมคะวันนี้รายการนุชฟอร์ไลฟ์นะคะ ก็ได้ความรู้นะคะ จากท่านผอ.โกวิทอย่างมากๆนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของเมืองพิจิตรจริงๆ วันนี้เราต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับโอกาสหน้าก็หวังว่าคงจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนในโครงการของเราตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารของนุชฟอร์ไลฟ์นะคะ